นี่คือผ้า 3304 นะครับบางคนเรียกว่าผ้าปิ้วสองหน้า ถ้าสังเกตดูมันจะค่อนข้างเบาบางนิดนึงนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับขอดูด้านหลัง นี่เป็นด้านหลังมันจะทะลุมาประมาณสัก 70-80% แต่ตัวหนังสือมันจะกลับข้างนะครับ ตัวหนังสือจะกลับข้าง ขอดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนี่นะครับหน้ากับหลังนะครับสีออกมาใกล้เคียงกันมาก นี่คือผ้าไนล่อนมันสว่างนะครับหรือว่าบางคนเรียกผ้ามันวาว บางท่านก็เรียกว่าผ้าต่วน รหัส 3302 นะครับอันนี้จะลักษณะจะเห็นความมันวาวลองกระพือดูสิ ให้เขาเห็นความมันวาวเนี่ยพลิกดูด้านหลังครับ ด้านหลังสีนี่จะทะลุมาประมาณสัก 30-40% เท่านั้นนะฮะ นี่นะครับด้านหลังจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เหมาะสำหรับโชว์ด้านหน้าพลิกด้านหน้าไปดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ความละเอียดใช้ได้เลยครับ นี่คือผ้าตะข่ายนะครับรหัส 3306 อันนี้จะค่อนข้างบางนะฮะแล้วก็มันจะโปร่งแสงนิดนึงเนื่องจากสำหรับใช้บริเวณชายทะเลบ้าง สถานที่ที่มีลมแรงๆบ้างนะครับ เอาลองพลิกดูด้านหลังครับ อันนี้จะทะลุมาเกือบประมาณ 80-90% เลยครับ นี่นะครับแต่ตัวหนังสือมันจะกลับข้างนะครับ พลิกดูด้านหน้าอีกทีหนึ่ง นี่คือผ้า backdrop 3309 นะครับเหมาะสำหรับทำในกรณีที่เป็นฉากหลังหรือฉากเวทีก็ตามหรือว่าเป็นลักษณะที่เป็นจุดให้ลูกค้าถ่ายภาพอะไรก็ตามนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีสีทะลุมาพอสมควรนะครับอันนี้ไม่เหมาะสำหรับให้โชว์ด้านหลังนะครับเอาพลิกด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ความคมชัดของรูปก็โอเคนะครับ คมชัดมาก เนื้อผ้าก็ค่อนข้างที่จะ ทนทาน ไม่เป็นมันเงามากนักเพื่อสำหรับในการถ่ายรูปครับ นี่คือผ้า 3310 นะครับหรือเรียกว่าผ้าลายสองอันนี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากแล้วก็ค่อนข้างทนทานสำหรับแขวนในสถานที่ที่มีลมแรงนะครับหรือด้านนอก ภายนอกหรือกลางแจ้งเหมาะมากครับเอาลองดูด้านหลังครับ ด้านหลังสีก็จะทะลุมานะฮะประมาณสัก 60-70% ก็ถือว่าโอเคแต่ตัวหนังสือมันก็จะกลับหลังแบบนี้นะครับ เนื้อผ้าดีครับ นี่นะครับ ถือว่าใช้ได้ฮะถ้าต้องการความทนทานก็แบบนี้นะครับแต่น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะฮะความพิ้วอาจจะมีน้อยกว่าผ้ารุ่นอื่นเล็กน้อย นี่คือผ้าสองหน้านะครับหรือว่าบางคนเรียกว่าผ้าแซนด์วิชรหัส3312นะครับอันนี้ด้านหน้ากับด้านหลังนี่สามารถเห็น ใส่รูปได้คนละรูปเลยนะครับอันนี้ด้านหน้าเป็นรูปตั๊กแตนนะครับลองดูด้านหลังครับ อันนี้เป็นโคมไฟญี่ปุ่นนะฮะ สีไม่ทะลุเข้าหากันเลยนะครับเนื่องจากเขาทำเป็นผ้าสองผืนแล้วก็ใช้ระบบทางเคมีให้มันประกบกันเอาขอดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับ นี่หน้านะครับหลังอีกทีหนึ่ง นะคนละรูปเลยนะครับทั้งที่เป็นผ้าผืนเดียวกันนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ เดี๋ยวนี้ก็นิยมใช้มากนะครับแต่ราคาต้องแจ้งเลยนะครับ ค่อนข้างแพงครับ